อัปเดตอาการหม่ำ จ๊กมกซี่โครงหักช็อกพบปอดช้ำเพิ่ม อัปเดตอาการหนักกว่าที่คิดจากกรณี นักแสดงตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กมกลื่นล้มขณะเล่นน้ำสงกรานต์ทำให้ซี่โครงหักสามซี่ จนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดมดเอ็นดูได้อัปเดตอาการป่วยของสามี ผ่านอินสตาแกรมมดจ๊กมกเผยคลิปขณะที่ตลกดัง นอนพักรักษาตัวอยู่บนเตียงด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมถามไถ่อาการ ซึ่งด้านตลกดังก็ได้ตอบกลับปนฮาว่าซี่โครงก็หักหน้าก็หักจมูกก็หัก โอ๊ยหักทุกอย่างนิ้วก้อยก็หักหักทุกอย่างแต่ไม่เคยหักอกเมียก็แล้วกัน ขณะที่เอมบุษราคัมลูกสาวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพวิดีโอคอลหาส่งกำลังใจให้พ่อ พร้อมระบุข้อความว่าคอนเฟิร์มซี่โครงหักและปอดช้ำจริงแต่ก็ดื้อจะออกโรงพยาบาลภายในวันพรุ่งนี้ เลยโดนหลานๆตักเตือนเลยว่าอย่าดื้อนะคะ ตาตาวันนี้ดีขึ้น ทานข้าวได้คุยได้หัวเราะได้หายไวๆนะคะ ตาตา หายดีแล้วค่อยกลับทริปใหม่ก็ได้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวให้หนำใจเลยค่ะ